ช่วงนี้ตนไม่ได้สนใจตี้เหากรุ๊ปเท่าไหร่ไม่สามารถไม่รู้อะไรเกี่ยวกับการดำเนินงานของบริษัทได้ด้วยเหตุนี้จึงพูดขึ้นได้ถ้าอย่างนั้นคุณรอผมก่อนเดี๋ยวผมขึ้นไปหวังตงเสวียนพูดถ้าอย่างนั้นคุณไปที่ห้องทำงานของคุณเลยค่ะเดี๋ยวฉันไปรายงานที่ห้องทำงานของคุณหลังจากตัดสายเย่เฉินเดินเข้าไปในตึกใหญ่ขึ้นลิฟต์ แล้วตรงไปที่ชั้นห้องทำงานประธานเขาเดินออกมาจากลิฟต์ตอนที่เดินตรงไปยังห้องทำงานประตูด้านหลังเปิดกระทันหันเวลานี้ตงร่างหลินกำลังจะไปเข้าห้องน้ำทว่าคิดไม่ถึง เดินออกมาก็เห็นแผ่นหลังที่คุ้นเคยเธอดูไม่ออกว่าแผ่นหลังนี้เป็นของเย่เฉินเพียงแต่รู้สึกว่าแผ่นหลังนี้คล้ายกับแผ่นหลังของอภิมหาเศรษฐีในติ๊กต็อกมากหรือว่าประธานบริษัทที่ตนอยากเห็นมาโดยตลอดในที่สุดก็มาแล้วตงร่างหลินดีใจขึ้นมาทันทีเพราะถึงอย่างไรเป้าหมายที่ตนมาเมืองจินหลิงมาตี้หอกกรุ๊ปก็เพื่อเข้าใกล้ประธานผู้ลึกลับจากนั้นค่อยพยายามทำให้ตนเองกลายเป็นผู้หญิงของเขาเมื่อเป็นแบบนี้ตระกูลตงก็สามารถสูงขึ้นมาอีกระดับนี้เป็นคำสั่งที่คนทั้งตระกูลมอบให้เธอทั้งยังเป็นสิ่งที่คนทั้งตระกูลคาดหวังกับตนทว่าตงร่างหลินเองก็เศร้ามากตนมาที่นี่หลายวันแล้ว